ค่ะ
วิธีการเปลี่ยนภาษาของเครื่องนะครับ ก็คือเรากดทั้งสองปุ่มแช่ไว้
กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายค้างไว้สามวินาที หรือกดปุ่มเปิดกรุณากดปุ่มตั้งเวลาด้านขวาเพื่อเลือกเวลาการทำงานอีกครั้ง
แช่ไว้ สิบนาสิบวินาทีนะ
กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายค้างไว้สามวินาที
แล้วมันจะขึ้นเลขศูนย์ศูนย์สามหรือศูนย์ศูนย์หนึ่งใดๆก็ตามนะ
หรือกดปุ่มเปิดบนรีโมทเพื่อปลดล็อกเครื่อง
กด กดรูปนาฬิกานะครับ เป็นการเปลี่ยนภาษา
Vui lòng nhấn nút Power On trên bảng điều
อื ม
Пожалуйста, зажмите кнопку Power On.
Silahkan tekan tombol power. ロックを解除するため。
ซึ่ง
To unlock, please long press.
ถ้า
请长按面板开关键。
กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายค้าง
โอเคเลขสาม
ภาษาไทยคือเลขสาม
ไว้สามวินาที
โอเค
หรือกดปุ่มเปิดบนรีโมท
ภาษาไทยคือเลขสามนะครับ
โอเคค่ะ
เพื่อปลดล็อกเครื่อง
ภาษาอังกฤษคือหนึ่ง
โอเคเลขสามค่ะ
เรา
Vui lòng
เราเปลี่ยนกลับ
Пожалуйста.
Silakan ロックを
เป็น
เลข สาม
To unlock, please long press the power on button.
เปลี่ยนกลับ เป็น
请长按。
เลขสามแล้วก็
กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้าย
enter ไหม
กดปุ่ม
ค้างไว้สามวินาทีหรือกดปุ่ม
เวลาทิ้งไว้นะครับ
อืม
เปิดบนรีโมทเพื่อปลดล็อกเครื่อง
อ๋อ
อันนี้ก็โอเคละ
แล้วก็ทำอย่างอื่นได้เลย
กรุณากดปุ่มเปิดด้านซ้ายค้างไว้สามวินาที
ใช่ครับ อันนี้ก็คือทำงานปกติแล้ว
แล้วเราก็ตั้ง
นะครับ
หรือกดปุ่มเปิดบน
เวลา
จากนั้นก็ใช้งานตามปกติครับ
รีโมทเพื่อปลดล็อกเครื่อง
แล้วก็
กรุกรุณากดปุ่มเปิดด้าน
การตั้งเวลา
อ่า
ซ้ายค้างไว้สามวินาที
อันนี้ก็ควรปิดนิดหนึ่ง